ไปดูเรื่องการมอบทุนการศึกษาในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ โดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ลงพื้นที่จังหวัดยะลาจากกิจกรรมรัฐสภาพบประชาชน และกิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ มอบทุนการศึกษาสร้างโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่ครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นายวันมูฮัมหมัด นอมัทา ประธานรัฐสภา เป็นประธานเปิดกิจกรรม รัฐสภาพบประชาชน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โดยมีนางจงเดือนสุทธิรัตน์ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกล่าวรายงาน พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม กิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมรวมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ คน โดยมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่จำนวน หกร้อยแปดสิบ ทุน และมอบจักรยานจำนวน สองร้อย คัน โดยประธานรัฐสภาและแขกผู้มีเกียรติร่วมมอบทุนและจักรยานให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน มูลนิธิ และองค์กรที่มีจิตศรัทธาครับ
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้จัดกิจกรรมรัฐสภาพบประชาชน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ จังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมบทบาทของรัฐสภาในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับพื้นที่ เสริมสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนนอกจากนี้ยังมีการอภิปรายในหัวข้อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชื่อมโยงเสียงประชาชนสู่รัฐสภา โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นเวทีให้ประชาชนได้รับรู้บทบาทของผู้แทนราษฎรในการสะท้อนและผลักดันข้อเสนอจากพื้นที่สู่การพิจารณาในรัฐสภาสำหรับการจัดกิจกรรมรัฐสภาพบประชาชนในครั้งนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของรัฐสภาในการลงพื้นที่รับฟังปัญหาอย่างใกล้ชิด ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน และสร้างความไว้วางใจต่อสถาบันฝ่ายนิติบัญญัติ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในทุกมิติค่ะ